กราบนมัสการพระอาจารย์นะครับ เวลาผมไปงานแสดงเนี่ยกับน้องๆเนี่ยครับมันจะมีงานหลาย ๆ ประเภทนะครับ อยากให้ทุกงานเนี่ยมันออกมาดีต้องทำยังไงครับพระอาจารย์ครับ
สำหรับคำถามของคุณโยมอีทนั้นพระอาจารย์เชื่อมั่นว่าคำถามนี้จะก่อให้เกิดประโยชน์แก่คุณโยมอีทและก็มนุษย์ทำงานทุกคน ในโลกนี้นั้นมีรูปแบบการทำงานอยู่ 4 รูปแบบด้วยกัน 1. ทำงานเหมือนก่อกำแพง ขณะที่ทำงานนั้นมุ่งมั่นแต่จะทำงานทำให้ได้งานแต่ไม่ได้คน 2. คนบางคนทำงานเหมือนสร้างสะพาน ขณะที่ทำงานนั้นมุ่งมั่นทำงานด้วย แล้วก็ผูกมิตรกับเพื่อนร่วมงานไปด้วย ผลก็คือได้ทั้งคนได้ทั้งงาน 3. คนบางคนทำงานเหมือนคนที่กำลังขุดบ่อน้ำก็เปรียบเสมือนคนที่ทำงานไปด้วยขณะเดียวกันก็คอร์รัปชันไปด้วย และ 4. คนบางคนทำงานเหมือนศิลปินกำลังปั้นพระ การทำงานแบบศิลปินปั้นพระนี่แหละจะทำให้ได้งานชิ้นเอกเสมอไปคมธรรมประจำวันนี้ก็คือทำงานดีเป็นศักดิ์เป็นสีแก่ตนทำงานไม่ดีก็เป็นกาลีแก่ตน
ขอนมัสการขอบคุณพระอาจารย์นะครับ